อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ ฮะ
พยายาม
เขาใหม่
แกเสร็จ
เขาใหม่ อ่าอันอันนี้เข้าไปทำไม
ไปวัดทำไอ้
เอาทำศาลาวัดเนี่ย
ใช่ลาวัด
เออเอออันนี้
ซันโฟเนตตอนเลยโฟ สามร้อยห้าสิบ
สามร้อยสามร้อยเออ
คือมันเป็นลังจริง
อืม อันอันอันนี้เราก็ เอาทรายไปไปทำวัดนะครับ
อาจารย์บอกก็วานเนี่ยแล้วคิด คิดงานอะไร อะไรว่างนี่
ไม่งวยเนี่ย ไม่งวยไง เก็บกล่องไปเลยนะกูเกลียดให้นะนะให้เม็ดมันเลย
<laughs>
เดี๋ยวจะได้ให้สารเอาอันนี้ลงก่อนแล้วใส่ทั้งเรื่อง
เนาะเออใช่ใช่
เออเผื่อไม่พอเผื่อไม่พอ
เออนั่นน่ะ <laughs> ตามตามกันนะตาเพชรเกียรติตามกันนะ
ป่าไม้มาสปกมาแล้วไล่รถ
เอาละครับอันนี้เอาดินทรายไป
ข่าว
ไปทำทำวัดนะครับ
ให้ป่าไม้มาเนี่ยก็ประกอบมากันแล้ว
<laughs> ตักตักสามคันตักดินทรายไปทำวัด นะครับ จึ๊บอึ๊บอึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เอาโอเคพี่น้อง ดูหลายเบียร์